คลิปนี้ที่เฮ็ดขึ้นมาบ่ได้ว่าสิซ้ำเติมผู้ใดบ่ได้ว่าสิเยาะเย้ยผู้ใดดอกครับพี่น้อง เพียงแต่อยากสิบอกว่า มันสะใจไหมน้อง มันสะใจไหมน้อง พี่น้องครับ อีกทางหนึ่งซื้อเข้า อีกทางหนึ่งขายออก มันคือต่างกันคักแท้ การเจริญเติบโตของศิลปินแต่ละค่ายแต่ละค่ายนี่ครับพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับหยัง ขึ้นอยู่กับตัวศิลปินบ่หรือว่าขึ้นอยู่กับผู้บริหาร อันดับแรกครับ มันต้องขึ้นอยู่กับผู้ผู้บริหาร ในการผลักดันศิลปิน อันดับสองคือตัวศิลปินนี่ก็ต้องมีความพยายาม อุตสาหะหมั่นเพียรขยัน ฝึกตนให้เก่งอยู่เสมอ มันจังสิแบบไปควบคู่กันได้ ผู้บริหารดี แต่ว่าศิลปินบ่เอาเอาก็ไปอีกเรื่องหนึ่งผู้บริหารดี ศิลปินเก่ง ศิลปินขยันขันแข็งก็ไปรุ่งโรจน์ผู้บริหารบ่ดี ศิลปินเก่งก็แปลกคือเก่า ผู้บริหารบ่ดี ศิลปินบ่ดีแข็งแปลกคักกว่าเก่าครับพี่น้อง นั่นแหละเขาเอิ้นน่ะนะนะล่าสุดครับก้องวายุครับพญาเซิงหรือผู้ยิ่งใหญ่แห่งการซี่ล่ะพี่น้อง ได้ออกรถป้ายแดงแล้วครับนะฮอนด้าฮอนด้ายังวะซีวิกบ่หรือ Honda City น่าจะเป็น Honda Civic ข่อยลืมเบิ่งท้ายมันเมื่อกี้นี่ <laughs> เป็นยังไงครับ แต่ละคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองยูริก็ออกรถใหม่ซีแกมก็ออกรถใหม่ก้องวายุก็ออกรถใหม่อ่าผู้ใดอีกล่ะเอ่อไอ้บาโฮดอีกอะออกรถใหม่พี่น้อง บางคนบอกว่าแล้วทำไมออกรถจันจังทำไมไม่เก็บเงินเก็บทองไว้ตรงรถเขาใส่รถทำมาหากินครับพี่น้องทำไมเขาถึงออกรถอวดร่ำอวดรวยเหรอบอจ้ารถก็คือการทำมาหากินของเขา เขาต้องขับรถไปโน่นไปนี่ เออ แม่นบ่เวลามีธุระธุระเขาก็ต้องขับเป็นไปเป็นมาวืดวาดไปเออเวลามีงานอยู่ใกล้ๆเขาก็ต้องใช้รถ นี่ออกมาแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนตัวเอง แล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นครับพี่น้องบ่ได้เดือดร้อนไป ออกมามีเงินจ่ายค่างวด แตกต่างกับอีกทางหนึ่งครับพี่น้อง ออกมาบางคนออกมาเนี่ยคิดแต่ว่าต่อไปนี่จะต้องมีเงินค่างงค่างวด เดี๋ยวก็มีเงิน เดี๋ยวก็มีเงิน เดี๋ยวโดยที่บ่ได้คำนึงว่า ออกมาแล้ว เจ้าของสิปังบ่เจ้าของสิแปลกบ่เดือนหนึ่งเท่าใดออกมานะเห็นแต่ว่าได้มาไล่หลายได้มาไล่หลายล่าสุดนี่ครับพี่น้อง มาไล่เริ่ม drop ลง drop ลง drop ลงพี่น้อง <laughs> <laughs> จากมาไล่ได้แบบว่าเทียละแสนกลายเป็นอ้อยเนาะบัดนี้เด้จากพวงใหญ่ๆว่าว่ามันกระด้ง เหลือซ้ำฝาบาทครับพี่น้องเออแต่ก่อนเนี่ยว่าว่ามันกระด้งบักใหญ่บุญว่ามันกระจอบุญน่ะเมื่อจอใส่ไหมน่ะลดลงมาเหลือกระด้ง จากกระด้งเหลือซ้ำฝาบาทแล้วพี่น้องตอนนี้ <laughs> จากฝาบาทก็สิเหลือทำจาน <coughs> จานกับแก้มนิดหน่อยนะ <coughs> เอา เบิ่งเอารด บ่ได้ว่ามาดูถูกผู้ใดบ่ได้ว่ามาแบบหัวเราะเยาะผู้ใดบ่ได้แบบว่ามาเยาะเย้ยผู้ใดเพียงแต่ว่า เราเห็นเรารู้ว่าอีหยังเป็นอีหยังแม่นบ่ครับเฮาเห็นแล้วว่าอันใดอันใดเจ๋งอันใดบ่เจ๋งอ่ะนะ นี่ละเลือกนายดีมีชัยไปกว่าครึ่ง อ่า เลือกนายผิดนะชีวิตโอ้โห จักเป็นเรื่องหยังต่อเรื่องหยังน่ะบันไล่เข้ามาพี่น้อง แม่นบ่เออทำตัวดีเป็นที่รักของเจ้านาย อ่าทำตัวดีเป็นที่รักของเจ้านายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้นเอง เออแม่นบ่พี่น้อง อ่าแล้วก็พัฒนาตัวเอง นี่แม่แม่ เอฟ ซี นี่แรกๆกล้องว่าอยู่เดี๋ยวว่าที่ว่าประกาศว่าไอ้มีลูกมีเต้าเนี่ยโอ้ยนะแม่แม่ เอฟ ซี ก็ถอยหลายแต่พ่อผู้เบิ่งคักๆเนื้อแท้คักๆว่าเออมันก็เป็นความสนุกสนานคึกคะนองของวัยรุ่นแล้วก็เขาก็มีความรับผิดชอบอ่าอดีตมันก็เป็นเพียงอดีตนั่นละเขาก็มีความรับผิดชอบแล้วเขาก็แสดงแบบว่าเต็มที่เวลาออกการออกงานเขาก็เต็มที่ของเขาอะนะเออเป็นไงล่ะประเทศเนี่ย ทุกคนแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นเห็น เพิ่นกะเออมีมารงมาไร่ให้มีติปหน้าเวทงเวทีให้เออนั่นแหละครับ ความสามารถและก็ความวิริยะอุตสาหะและก็ความขยันหมั่นเพียรในการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา มันก็ดีจังซี่แหละครับพี่น้อง แฮงเฮ็ดแฮงดีแฮงเฮ็ดแฮงดีจังซี่นะ แม่นว่าบางเที่ยก็เสียงร้องมันก็สิไหลแน่แหละทุกคนบ่มีผู้ใดนิ่งดอก นะฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองเนาะแม่นบ่ครับเออ เอา หันไปเบิ่งอีกทางนึงบัดนี้แม่ เนี่ยขายออกขายออกนะเอออันอยู่คอก็เอาไปตึงนะ อันอยู่ห้องก็เอาไปตึงนะอันนั่นก็เอาไปตึงอันนี้ก็เอาไปตึงบางคนนะครับพี่น้องเออเอาไปตึงไว้ตึงไว้แต่ว่าทางหนึ่งเตี้ยทางหนึ่งมีแต่ไอ้ยังกะมีแต่ไอ้ซื้อเขาซื้อเขาอันนึงอะตึงออกตึงออกเขาเอิ้นน่ะอืม เนี่ย บ่ได้บ่ได้บอกว่าเอ๊นะไอ้ มึงคิดว่ากูสิอิจฉาติกูบ่อิจฉาสูดอกบอกไว้เลยสูอิจฉานะบางคนอิจฉาอย่างรุนแรงพุ่นล่ะ เพราะว่าแม่นจังว่าอิจฉาอย่างรุนแรงบ่อิจฉาจังใด เนาะคนเฮาบางคนน่ะเป็นหมู่เป็นพวกกันน่ะนะ ทางหนึ่งมีเงินมีลูกสาม นะมีลูกสามเมียสามนี่ส่งเงินให้ตลอดทุกเดือนอีกทางหนึ่งเลยว้ายบ่ทันได้งมปากงมท้องอยู่ <laughs> ก็พิจารณาเอาเดี๋ยวนะเขาเอิ้นว่าเลือกเลือกอ่านายผิดชีวิตเปลี่ยนนะนะเออนะแทนที่สิฮู้ตั้งแต่ที่แรกนะว่าผู้ใดพาเจ้าของแบบว่ามีความสามารถจังใดจังใดอุ้ยเบิ่งบ่ออกก็อยู่จังซั่นละบัดที่นี่อืมแต่ละเดือนแต่ละเดือนนั่นได้พอเท่าใดบุนี่นะการใส่ใจมันหลายเท่าเด้พวกศิลปินน่ะแม่นบ่เฮ้ยมาคิดได้เมื่อสายเกินไปเขาไม่กลับมา <laughs> เอ้ยนะแม่นบ่คิดได้เมื่อสายเกินไปเจ้านายเก่าเขาไม่ให้มาด้วยสิแล้วเนาะเนี่ยมักแบบนั้นก็ได้เลือกแบบนั้นแหละเอาอยู่กับไผก็อยู่โลดไม่ได้ว่ากันดอกนะเขาดีกับเรื่องของเขาอะล่ะของเขาฟังเขาว่าของเขาดีก็ดีเนาะแม่นบ่เออเขาบ่ดีอันทางนึงบ่ดีก็ซ่ามันเออ <coughs> อันทางนึงไอ้เขาบ่ได้ถูกใจก็ซ่ามันนั่นแหละเขาบ่มักเข้าก็ซ่ามันเนาะแม่นบ่อืมบ่เว้ามากก็เว้าผิดเว้าถูกดีใจนำอ่าก้องวายุครับพี่น้องสมกับที่แม่ๆ เอฟ ซี ให้อภัยเนาะพยายามพัฒนาเจ้าของจนได้ออกรถเบิ่นน่ะออกรถโอ้รถสีหยังนี่สีดำบ่เออสีดำโอ้ยนะไอ้ไอ้สีหมอกนะมาสีหมอกคู่กับขุนแผน <laughs> เอาพี่น้องอ่าก่อนสิไปก็อย่าลืมพากันไปซื้อบัตรโตเกียวเด้อนะ อี พี สี่สิบเก้าบ่ผมซื้อเรียบร้อยแล้วล่ะตอนนี้สองพันกว่าคนอย่าลืมนะกากีนะอย่าลืมพากันซื้อกลุ่มปิดเด้อบัตรกลุ่มปิดเด้อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทบ๊ายบาย